คุณผู้ชมหน้าจอของเราข่าวเที่ยงที่ยังเกาะติดเรื่องไทยกัมพูชาอยู่เนี่ยให้ดูกันหน่อยเวลาที่ทหารกัมพูชาเขาเจ็บป่วยเขาต้องรักษาจริงๆเคยเล่าเคยเอาภาพมาให้ดูแล้วแหละแต่ดูย้ำกันอีกสักทีหนึ่งสิว่าเนี่ยเหรอวิธีการรักษาของเขาลองดูค่ะ
អូន
ជួយគ្នា
ជួមុខដាក់សរោបាយ
ក្តាប់ដៃ
អត់មានប៉ាអ៊ីដេកទេនេះ
ចាប់ជើងអាខាស្ដាច់ក្បាល
អត់មានប៉ាអ៊ីដេកទេបងប្អូននេះដាក់ស្រោមបងប្អូនមានតែអញ្ចេះឯងរាល់ថ្ងៃដោយសារមានប៉ាអ៊ីដេកសុំម្ចាស់ជំនួយដូចជាលោកជំទាវវិឆើបានឃើញហើយក៏ជំនួយឲ្យខ្ញុំបាទប៉ាអ៊ីចំនួន10មកសម្រាប់បងប្អូនសម្រាប់បានស្រួលមើលដាក់ស្រោមចេះចេះអី
នៅខាងណាបងខាងណាមិនភ្នំខ្មោចហ្នឹង
នៅទិសភ្នំខ្មោចប៉ែតភ្នំខ្មោច
ភ្នំខ្មោចលៀនក្បី
កដៃក្នុងស្រួលមើលអីទេ
ไปโรงพยาบาลไม่ได้ก็นอนให้น้ำเกลือกันในเปลอยู่กลางป่าอะไรแบบนี้เลยค่ะนี่แหละชีวิตน่าเวทนาไหมคุณผู้ชมในพื้นที่ตรงภูผีนะคะเพราะว่าทหารกัมพูชาที่เขานอนป่วยสภาพที่แบบอ่อนเพลียไข้สูงก็ตามมีตามเกิดนะคะรักษาตามยถากรรมอะค่ะเพื่อนทหารก็จิ้มหาเส้นน้ำเกลือกันเข้าไปสิจะหาเส้นที่จะให้น้ำเกลือกันแบบตรงไหนดีเอาทุลักทุเลไปหมดค่ะ ชีวิตความยากลำบากเต็นท์นอนก็ไม่มีแล้วนี่แหละเขาเอาภาพพวกนี้เพื่อที่จะให้คนกัมพูชาน่ะช่วยเหลือบริจาคเต็นท์ให้หน่อย10หลังได้ไหมพี่น้องทหารกัมพูชาจะได้มี ที่พักได้สะดวกมากขึ้นยังไม่หมดนะมีอีกคลิปหนึ่งค่ะทหารกัมพูชาที่เขาป่วยอ่อนเพลียมีไข้เบื่ออาหารก็ไปรักษาแต่รักษาที่ไหนอันนี้เป็นเตียงสนามค่ะอยู่ในพื้นที่ศูนย์พยาบาลกองพลที่7แล้วก็ สภาพศูนย์พยาบาลอะเนาะคุณผู้ชมดูสิมันก็ไม่ได้พร้อมกับการรักษาโรคอะไรที่มันแบบซับซ้อนอะได้แต่เบื้องต้นง่ายๆอะค่ะมีรายงานด้วยบอกว่าแพทย์ทหารพันเอกดรนายแพทย์รุนเนบเศร้าโอนอาจารย์หมอทหารเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบไปรักษาแต่ว่าสภาพศูนย์เนี่ยโอ้ยดูอุปกรณ์การแพทย์การรักษามันก็เป็นไปแบบลำบากแต่ทีนี้คุณผู้ชมอันเนี้ยอยากให้ดูเพราะอะไรหมอตาจักษุแพทย์ของไทยเห็นคลิปนี้ที่เขารักษา แพทย์กัมพูชารักษาเนี่ยมันแปลก มาบอกว่านี่คือการรักษาชาวบ้านที่โดนก๊าซน้ำตาวันก่อนได้รับบาดเจ็บอะแล้วดูนะคุณหมอตาของไทยทำคลิปนี้ออกมากิ้วกิ้ววายวายไม่เนียนไปเรียนมาใหม่จ้ะ
เป็นแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอเป็นแบบนี้ ดูสิคะใช้หูฟังฟังผ่านเสื้อคนไข้ก็วินิจฉัยโรคได้นะ ให้น้ำเกลือคนไข้ก็ไม่ถอดแหวนวัดความดันคนไข้ก็ไม่เอาเสื้อขึ้น อันนี้ทางเขมรเขาก็ตีข่าวเลยนะว่าชาวบ้านที่ปะทะที่สระแก้วเนี่ยเจ็บหนักเลยนะคะ เจ็บหนักตรงไหนก่อนนะคะ นอนใส่ออกซิเจนแคนูล่าสัญญาณชีพทุกอย่างปกติดี แต่แอบเห็นนะคะว่าโอ้โห ให้น้ำเกลือยังกับคนไข้ช็อกเลย ให้น้ำเกลือเร็วแบบนี้น้ำท่วมปอดได้นะเจ็บหนักแต่ว่านั่งสัมภาษณ์ได้ตามปกติ มีพยุงขึ้นนั่งนิดหน่อย สรุปนะคะ ยังไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ค่ะ
หมอตาของไทยสรุปได้หมดแล้วค่ะจากคลิปนี้นี่แหละการรักษาของหมอกัมพูชาค่ะ
ไม่รู้ว่าจัดฉากหรือเปล่าต้องการที่จะทำเรื่องฟ้องชาวโลกนะฮะแต่ว่ากัมพูชาการละครแบบนี้คนเขารู้ทันนะไปดูของจริงดีกว่าครับคนจริงคนนี้ลงพื้นที่ที่สระแก้วครับคุณกันจอมพลังล่าสุดวันนี้นอกจากคุณกันจอมพลังแล้วเนี่ยทหารกองกำลังบูรพาก็ยังคงจับตาสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วทุกเมื่อเชื่อวันนะครับบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันกับเนติชาวคงแก้วทีมข่าว
ค่ะ
C2 รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่เชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นประจำทุกวันคุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นเหมือนเช่นทุกวันนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหลังของผมมีประชาชนเนี่ยบางส่วนทยอยที่จะเดินทางมาให้กำลังใจทหารที่ปักหลักอยู่แนวหน้าที่นี่นะครับขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่นี่พบว่าพื้นที่ริมชายแดนบรรยากาศยังเป็นปกตินอกจากประชาชนด้านหลังของผมแล้วคุณผู้ชมครับที่กล่าวไปคือปกติแล้วที่นี่ทุกๆวันก็จะมีหลายๆคนนะคุณผู้ชมทยอยเดินทางที่จะมาให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้าเช่นเดียวกับวันนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเบี่ยงกล้องมาฝั่งนี้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับเป็นทีมงานของคุณกันจอมพลังนะครับที่ได้ลงพื้นที่นำเป็นอุปกรณ์กันแก๊สแล้วก็รองเท้ามามอบให้กับทหารที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้าตอนนี้ผมอยู่กับพี่กันจอมพลังครับพี่กันสวัสดีครับขอสอบถามหน่อยวันนี้เห็นด้านหลังมีกล่องเยอะมากเลยครับพี่กันครับสิ่งของที่มามอบวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับก็มีหน้ากากกันแก๊สนะครับ2รุ่นนะก็ประมาณ200กว่าอันนะครับแล้วก็มีในส่วนของรองเท้านะเมื่อวานเราก็แจกรองเท้าเยอะแล้ววันนี้เราก็มีรองเท้าให้ทางเจ้าหน้าที่ตรงในส่วนของบ้านหนองจาน นะเมื่อวานหนองยาแก้วเนี่ยเราให้เป็น67คู่แล้วนะครับนะก็เตรียมของมาแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปทำภารกิจลับด้านในอีกนิดหน่อย
ครับ
นะครับ
แล้วก็อุปกรณ์กันแก๊สเห็นว่าตอนนี้เป็นที่จำเป็นมากในการปฏิบัติงาน
จำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะเราเห็นว่าจะมีมวลชนของเขมรเนี่ยชอบโฉบมานะครับหากเกิดเหตุการณ์ปะทะเนี่ยนะบางทีเราใช้แก๊สน้ำตานะทางเขมรเนี่ยหยิบกลับมาขว้างใส่ฝั่งเราหรือว่าลมมันพัดกลับมา เจ้าหน้าที่เราจะได้ปลอดภัย นะมีหน้ากากในส่วนของการกันแก๊ส
วันนี้หลังจากจุดนี้เห็นว่าจะไปอีกจุดหนึ่งจะมีการซ้อมจริงด้วยเหรอครับ
ใช่ครับก็ใน
ยังไงบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับตรงเราอยู่ที่บ้านหนองจานเราหน้ากากไปตชด13นะครับ12 13นะ12 12โทษจะไปที่ตชด12นะครับก็ จะเอาหน้ากากเนี่ยไปทดลองใช้จริงนะเจ้าหน้าที่จะใส่จริงเอาแก๊สน้ำตาโยนจริง
ทดลองใช้จริงหมายความว่าเราจะใช้ เป็นแก๊สจริงเลย
แก๊สจริงนะครับเพื่อที่จะดูว่าหน้ากากเนี่ยสามารถป้องกันนะเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองจริงๆทั้ง2รุ่นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็
แล้วก็ช่วงบ่าย
มอบให้ตรงนั้นด้วยแล้วก็หลังจากนั้นในส่วนของช่วงบ่ายเราจะไปที่โรงพยาบาลพนมดงรัก
ครับ
นะครับเราทำบังเกอร์ที่เป็นบังเกอร์ที่ดีที่สุดที่เราเคยทำขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยแค่บังเกอร์เดียวเนี่ยหลายล้านหมดไปหลายล้านนะครับทำเชื่อมต่อกับตัวอาคารของโรงพยาบาลพนมดงรัก
ครับ ครับ
ด้านในมีไฟ มีพัดลมมีห้องน้ำนะมีปลั๊กให้สามารถรักษาคนต่อได้
ครับ
วันนี้จะเป็นการ ซ้อมอพยพจริง นะครับจะมีคุณหมอพยาบาลคนไข้
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่นะครับ เกิดเหตุยังไงจะไปแบบไหนทางไหนจะเข้าไปในบังเกอร์จริงๆเลยจะเข้าไปหลบกันจริงๆนะเพราะตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมแผนอพยพด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
พี่การคำถามสุดท้ายกับสถานการณ์ชายแดนตอนนี้2 เดือนกว่าแล้วนะครับพี่การครับ
ครับ
กับบรรยากาศที่เรามาติดตามเป็นประจำทุกวันเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรครับ
จริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้ทหารเราค่อนข้างพร้อมนะครับผมว่าเชื่อค่อนข้างพร้อมแล้วก็ ความกังวลมันไม่เหมือนตอนแรกอะตอนแรกมันยังจุดนั้นจุดนี้ยังขาดแต่ตอนนี้ประชาชนคนไทยออกมาช่วยกันเยอะแล้วนะครับสิ่งที่ห่วงอย่างเดียวคือ ห่วงคนไทยกันเอง นะครับบางทีทหารทำงานนะบางทีประชาชนออกมาช่วยทหาร
ครับ
นะครับก็มีคนไทยคนเองบางคนไทยกันเองนี่แหละบางคนที่ออกมาคอยติคอยว่าคอยด่าคอยบั่นทอนกำลังใจของเจ้าหน้าที่และคนที่ออกมาช่วยเหลือ
ครับ
นะครับอย่างอื่นผมเชื่อว่าไม่ห่วงเลยทหารเต็มที่มากนะครับแล้วก็ถนนหลายเส้น
ครับ
ผมเชื่อว่าผมตอนนี้ผมทำถนนน่าจะ 5-6 เส้นแล้วเดี๋ยวจะมีไปดูถนนด้วย
ครับ
นะครับก็ พัฒนาไปได้เยอะแล้วล่ะนะไม่น่าห่วงอะไรนะสำหรับทหารครับ
ครับ ครับ ครับได้แล้วครับวันนี้ขอบคุณพี่การมากเลยนะครับขอบคุณมากครับครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงของคุณกันจอมพลังนะครับนอกจากบรรยากาศตรงนี้คุณผู้ชมวันนี้ผมได้ไปติดตามบรรยากาศที่นี่ตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าในพื้นที่กันหน่อยนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศในพื้นที่ของหนองจานนะครับก็พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาเกาะติดสถานการณ์ที่นี่อย่างใกล้ชิดเหมือนทุกวันนะครับบางคนเดินทางไกลมาจากจังหวัดสมุทรปราการเลยคุณผู้ชมครับส่วนชาวบ้านกลุ่มนี้ในภาพที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้คือคนในพื้นที่นะครับในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับพวกเขาช่วยกันทำข้าวต้มมัดกันตั้งแต่เช้าวันนี้ได้นำมามอบให้กับทหารแนวหน้าครับตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถือว่าผ่านไปราว2 เดือนแล้วนะครับพวกเขาก็ยอมรับด้วยนะครับว่าหัวอกของคนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้รู้สึกสงสารทหารที่ทำงานแนวหน้ามากนะครับติดตามข่าวแต่ละวันเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอตัวเองมองว่าทหารในพื้นที่เหมือนกับลูกหลานแล้วก็คิดว่าทหารแต่ละคนก็คงมีครอบครัวที่รอและคิดถึงพวกเขาอยู่เหมือนกันจึงตัดสินใจเดินทางมาวันนี้เพื่อส่งกำลังใจให้กับลูกทหารกล้าทุกคนไปฟังเสียงของชาวบ้านกลุ่มนี้กันหน่อยครับ ให้กำลังใจ
อยากให้กำลังใจให้ อดทน สู้ๆเพื่อแผ่นดินเรา แล้วก็ ให้ปลอดภัยทุกคน
เราในฐานะที่เป็นคนสระแก้วด้วยครับแม่น่าจะติดตามข่าวแหละทุกวันอยู่แล้ว
จ้า ทุกวัน
เห็นภาพบรรยากาศแต่ละวันแล้วคือมีอะไรให้ติดตามทุกวันเลยแม่หัวอกของคนเป็นสระแก้วเป็นไงบ้าง
ห่วงมาก ห่วงหน้าแนวทุกคนเลย แทบร้องไห้อ่ะเพราะว่ามันหลายเดือนแล้วที่อยู่นี่
ครับแม่
เราอยู่บ้านเรายัง แบบเท่านั้นอ่ะหัวใจแต่ผู้อยู่หน้าแนวนี่
จะขนาดไหน
น้ำตาร่วงไงล่ะดูทีไร กดดัน
ภาพนี้คือบรรยากาศแนวลวดหนามบ้านหนองจานนะครับช่วงเช้าของวันนี้ภาพสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมครับถ้าดูจากบรรยากาศในกล้องวงจรปิดช่วงเช้าบรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยข้อมูลจากกองกำลังบุรพาบอกว่าในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบรรยากาศทั่วไปจุดนี้ยังอยู่ในภาวะปกติแต่ยังมีชาวกัมพูชามารวมตัวกันบริเวณเพิงพักใกล้หลักเขต 46 ฝั่งกัมพูชาห่างจากหมู่บ้านหนองจานที่กัมพูชารุกล้ำประมาณ 500 เมตรในเวลากลางวันเฉลี่ยวันละประมาณ 30-40 คนนะครับโดยมีมาจากในหมู่บ้านหนองจานและพื้นที่อื่นและมีทหารกัมพูชา 4-5 นายคอยควบคุมพื้นที่อยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับซึ่งเมื่อสักครู่จากที่ได้สัมภาษณ์คุณกันจอมพลังไปคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ก็จะเป็นในช่วงบ่ายนะครับพี่กันจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อร่วมในการซ้อมแผนในการอพยพเข้าบังเกอร์ในส่วนของประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับสำหรับบรรยากาศที่บ้านหนองจานเองแน่นอนว่าแต่ละวันเนี่ยทีมข่าวยังคงเกาะติดบรรยากาศที่นี่อย่างใกล้ชิดภาพที่เห็นคุ้นเคยเลยประชาชนทุกคนที่เดินทางมาที่นี่ต่างเดินทางมาด้วยกำลังใจที่จะส่งมอบให้กับทหารกล้าที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้าซึ่งผมไปคุยกับหลายคนหลายคนก็สะท้อนเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถมอบให้กับทหารตอนนี้ได้ผ่านไป2 เดือนแล้วคือกำลังใจที่คนไทยทุกคนค่อยๆทยอยมอบให้กับทหารกล้าทุกคนครับเนติชาวคงแก้วทีมข่าวซีทูไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสระแก้วครับ
มากครับเนติชาวรายงานสดจากพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับทีมข่าวซีทรูก็ไปเกาะติดเรื่องราวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งคุณผู้ชมสามารถ